สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็กลับมากับแผนประจำสัปดาห์ที่ทุกคนรอคอยเนาะเป็นแผนประจำสัปดาห์ที่ 9 จนถึง 13 พฤษภาคมเนาะพฤษภาคม ทีนี้มีคนสอบถามเข้ามาเยอะครับว่าถ้าอยากติดตามไลฟ์สดติดตามหน้าไหนดีนะครับ ไปติดตามที่ไหนได้บ้างนะครับ 1ครับให้สอบถามให้ลงทะเบียนเข้ามาในทางเพจ Facebook นะครับ MC Market Channel ช่องทางธุรกิจนะครับ ก็จะได้เข้ามาในลิงก์ Zoom ที่เป็น Live Trade เนาะหรือติดต่อสอบถามเข้ามาในข้อความของช่อง MC Market Channel ช่องทางธุรกิจก็ได้ เพื่อขอลงทะเบียนในการที่จะเข้าร่วมการเทรดหรือ Live Trade ด้วยกันนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ หรือใครที่ต้องการ training นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์แล้วกันเนาะในวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ จะมี Train to Trader นะครับ ที่อาคารพร้อมพันธ์เนาะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอลงทะเบียนได้นั่นเองนะครับ หรือใครที่ต้องการติดตามหน้า Facebook Live นะครับ เราจะมี Facebook Live จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ช่วงเวลาประมาณ1ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วแต่วันนะ บางวันเนี่ยถ้าข่าวมา1ทุ่มครึ่งพอดี ก็จะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่เวลา1ทุ่มนะครับ ก็จะเป็นไลฟ์สดแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ซิ่งไปกับโค้ชแม็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะหน้า Facebook นะครับ Facebook Fanpage Next Level Learning Center นะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตามได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับเดี๋ยวมาติดตามผลิตภัณฑ์การลงทุน และแผนการลงทุนในสัปดาห์นี้กันนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกครับ S50 เนาะใน Time Frame 1 ชั่วโมงสำหรับแผนของ S50 ในวันนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอบรับกับการสะสมของนะครับ ราคามีการปรับลดลงมาจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐก็จริง แต่ราคาล่าสุดยังไม่หลุด new low เส้นประสีเขียวตรงนี้ เรามีสัญญาณการเข้าซื้อและให้เปิดสถานะ long กลับมาในช่วงครึ่งเช้านะครับ ครึ่งบ่ายปิดทำกำไรกันไปแบบสวยงามเลยนะครับ เข้าซื้อการบริเวณ 957 958 เนาะบริเวณประมาณ 958 นะครับ Take Profit กันไป 965 เนาะ Take Profit ในส่วนของ Future นะครับ ในเรื่องของ Derivative Future เนี่ยเข้า long กันไปได้ไป 7 จุดนะครับอ่ะสำหรับหุ้นยังคงตามแผนอยู่ก็คือเข้าสะสมนะครับ ทิศทางมุมมองในสัปดาห์หน้าครับ เราคาดการฟื้นตัวของตลาดหุ้นในสัปดาห์หน้านะครับ ก็แม้ว่าราคาจะอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยครับ แต่ด้วยแนวโน้มของพฤติกรรมราคา เรามองว่าตรงเนี้ยยังเป็นลักษณะของการย่อยก low ครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการดีดขา C ขึ้นไปนะครับ เพื่อทำ impulse เนาะเพื่อทำ impulse หรือ break away gap ในการปิดขึ้นไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองติดตามกันดูว่าเปิดตลาดวันจันทร์เช้านะครับ ราคาจะดีดตัวกลับขึ้นไปตามแผนหรือไม่นะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าแก่คนที่เข้าสะสมตามแผนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ S50 จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปติดตามสถานการณ์ปฏิทินข่าว Forex Factory ในสัปดาห์หน้ากันนะครับ ในเชิงของเศรษฐศาสตร์เนาะ ในส่วนของ Fundamental ครับในวันจันทร์นะครับ ตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่มีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในฝากฝั่งของแคนาดาหรืออเมริกานะครับ แต่เป็นในส่วนของข่าวของฝากฝั่งอังกฤษนะครับ คุณซันเดอร์นะครับ ในช่วง2ทุ่มนะ ในช่วง2ทุ่มตรงนี้ GBP จะเกี่ยวข้องกับสกุลเงินปอนด์ซึ่งจะไม่กระทบในส่วนของ สกุลเงินดอลลาร์แล้วก็ราคาทองคำโดยตรงนะครับ ก็ในวันจันทร์คาดการณ์ครับราคาผลิตภัณฑ์การลงทุนส่วนใหญ่น่าจะผันผวนในทิศทางออกข้างนั่นเองนะครับ ในวันอังคารครับมีการแถลงในช่วง 6 โมงเย็นนะครับ6โมง40 FOMC ครับคุณวิลเลียมหนึ่งในวุฒิสมาชิกของสมาชิกธนาคารกลางสหรัฐนะครับ จะออกมาพูดคุยเกี่ยวกับมุมมองนโยบายเชิงเศรษฐกิจของสถาบันการเงินนั่นเองนะครับ ก็น่าจะสืบเนื่องจากการประกาศตัวเลขอัตราการจ้างงานทั้งนอกภาคการเกษตรและของภาคส่วนของรัฐบาล หรือ non farm ในอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันในช่วงเที่ยงคืนแล้วก็ตีหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณวอลเลอร์แล้วก็ คุณเมสเตอร์นะครับ ทั้งคุณวอลเลอร์แล้วก็คุณเมสเตอร์เนี่ยจะมาพูดคุยในส่วนของนโยบายทางการเงินหรือทิศทางนะครับ ในส่วนของรายละเอียดแล้วว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศว่า QT จะผ่อนปลนลงครึ่งหนึ่งก็คือมีการเรียกคืนพันธบัตรแค่ครึ่งเดียวนะครับ แต่ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อที่สูงอยู่ตอนนี้จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 0.75%อาจจะไม่พอ เดี๋ยวน่าจะมาให้รายละเอียดกันเพิ่มเติมครับว่า แล้วถ้า 0.75%ไม่พอ โดยมุมมองทางเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐมองว่าอย่างไร ก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามครับ ตั้งแต่ในช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองของวันพุธเลยนะครับ แล้วก็ในวันพุธเองครับมีการประชุม OPEC เนาะก็จะส่งผลกระทบต่อ WTI หรือราคาน้ำมันโดยตรงนะครับ แล้วก็มีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจครับ CPI เนาะ Consumer Price Index หรือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคครับ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจะปรับตัวลดลง ส่งผลให้ครับ ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงและราคาทองคำดีดตัวได้ในระยะสั้นๆ ในวันพุธในกล่องแดงนี้นะครับ ในวันพฤหัสครับมีดัชนี PPI เนาะเป็น Product Index นะครับ แล้วก็ Unemployment Claim ครับการขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งคาดการณ์ว่าจะขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงส่งผลให้นะครับ ในส่วนของดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นครับ แล้วราคาทองคำปรับตัวลดลงนั่นเองนะแล้วก็ในวันพุธเองมีตัว UOM Consumer Sentiment นะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่า UOM จะปรับตัวลดลงครับ ส่งผลให้ราคาทองคำดีดตัวได้ในระยะสั้นนะ ซึ่งโดยภาพรวมสถานการณ์ในสัปดาห์หน้าเนี่ย ทิศทางของมุมมองเนี่ยค่อนข้างเป็นเชิงบวกต่อราคาทองคำนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการ rebound ฟื้นตัวหลังการปรับลดลงอย่างรุนแรงมากกว่านะครับ แต่ทีนี้ต้องพูดว่าอันเนี้ยมันเป็นองค์ประกอบเป็นปัจจัยประกอบในเชิงของ fundamental นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันครับว่าในเชิงของ technical มีมุมมองอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มต้นที่ XAUUSD กันนะครับ ในส่วนของ XAUUSD ครับใน time frame day นะครับ ใน time frame day เราจะพบว่า ในต้นสัปดาห์วันจันทร์เนี่ยราคาทองคำถูกเทขายปรับตัวลดลงมานะครับ ด้วยพฤติกรรมราคาหรือ price action เนี่ยราคาเข้าโซนของการ oversold ใน Sto นะครับบ่งบอกถึงการมีแรงขายเยอะเนาะแล้วอังคารพุธพฤหัสเกิดการดีดตัว rebound กลับขึ้นมาครับเราจะสังเกตการ rebound ของราคาทองคำในระยะสั้นเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาเพียงแค่ 2 ใน 3 ของแท่งแดงในการปรับตัวลดลงมาจากการทิ้งไส้นะครับพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ครับบ่งบอกว่าแนวโน้มในระยะสั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยยังคงเป็นแนวโน้มที่ไม่สดใสมากนักสำหรับราคาทองคำและด้วยพฤติกรรมของราคาเองเนี่ยบ่งบอกว่าฝั่งขายยังคงได้เปรียบฝั่งซื้ออยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าราคาทองคำไม่สามารถดีดตัวขึ้นไปสูงกว่า 1896 ได้นะครับทิศทางหรือแนวโน้มยังคงเป็นกลยุทธ์หลักในการเล่นดีดเด้งเล่นฝั่งขายนะครับดีดเด้งเล่นฝั่งขายเดี๋ยวไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงที่เป็น time frame ระยะกลางประกอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน time frame ระยะกลางใน time frame 1 ชั่วโมงครับเราจะพบว่าโดยสัญญาณของพฤติกรรมราคาใน time frame 1 ชั่วโมงที่เป็น time frame ระยะกลางเนี่ยราคาทองคำยังคงอยู่ใน swing up นะครับมีโอกาสดีดตัวขึ้นมาก่อนในวันจันทร์นะครับมีโอกาสดีดตัวต่อขึ้นมาก่อนในวันจันทร์แต่ถ้าราคาทองคำไม่สามารถยืนบริเวณ 1890 ได้ครับแนะนำให้นักเรียนในคลาสครับกลับไปใช้กลยุทธ์ตามแผนที่ให้ไว้ในวันศุกร์นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนนะครับกลยุทธ์นั้นบอกไว้อย่างไรนะครับถ้าราคาไม่สามารถยืนบริเวณ 1890 ได้ครับให้ดีดเด้งเล่นฝั่งขายครับแล้ว take profit ในโซน 1880 1870 นะครับตามลำดับนั่นเองทีนี้มันมีจุดนัยสำคัญที่น่าสนใจครับถ้าในสัปดาห์หน้าราคาทองคำสามารถเบรกกรอบ 1855 ลงไปได้แล้วทะลุ 1850 ครับ ราคาทองคำจะสวิงลงไปแรงถึงโอกาสที่จะ take บริเวณ 1819.90 ได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังความเสี่ยงทันทีที่ราคานะครับปรับตัวลดลงมาต่ำกว่า 1850 นะครับถ้าราคาทองคำหลุดโซน 1850 เมื่อไหร่นะครับ ให้รู้ไว้เลยว่าโดยทิศทางหรือโดยมุมมองเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิด panic จากแรงเทขายซึ่งประเด็นสำคัญของการเกิด panic ตรงนี้นะครับจะให้ไปยึดจากถ้อยแถลงนะครับของเฟด FOMC ในช่วงดึกวันพุธนั่นแหละนะครับที่จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะทำให้เกิด panic ของการเทขายในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ก็กลยุทธ์หลักในส่วนของการเทรดทองคำในสัปดาห์หน้าครับดีดเด้งเล่นขายง่ายกว่าเยอะนะครับดีดเด้งเล่นขายง่ายกว่าเยอะ ใน time frame ระยะสั้นของวันจันทร์เองเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าโอเคราคาทองคำใน time frame 15 นาทีครับมีโอกาสดีดตัวขึ้นไป1 overbought เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเช้าถึงสายเนี่ยอาจจะเล่นดีดเล่นซื้อขึ้นไประยะสั้นๆเพื่อไปรอเล่นขายในโซนบริเวณ 1890 ถึง 1896 ตามลำดับนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนในส่วนของ Xauusd นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูในผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปกันครับในส่วนของ WTI นะครับที่เป็นลูกคู่กับ Xauusd เราจะเห็นว่าโดย pattern ของ WTI เนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการ overbought แล้วนะครับ เนื่องจากผลของการประชุม OPEC เองเนี่ย OPEC ประกาศออกมาว่าจะคงนโยบายนะครับ ก็คือไม่ขึ้นไม่เพิ่มกำลังการผลิตทันทีจะเพิ่มแบบค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นก็ขานรับกับการช่วยเหลือของรัสเซียนั่นเอง ซึ่งจะไปคานกับการคว่ำบาตรของทางฝากฝั่งยุโรปที่จะลดการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียนั่นเอง เนื่องจากว่าถ้าไม่รับหรือไม่นำเข้าพลังงานไม่ว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติและน้ำมันจากทางรัสเซีย ทางกลุ่มยุโรปเนี่ยเพื่อที่จะ ไม่ต้องการซื้อราคาน้ำมันในราคาที่แพงเนี่ยก็จะเรียกร้องร่วมกับทางสหรัฐครับในการที่จะขอให้กลุ่ม OPEC เนี่ยเพิ่มกำลังการผลิต เพื่อชดเชยส่วนการผลิตของฝั่งรัสเซียที่มีมากถึง 7%นะครับแต่ก็เป็นที่ชัดเจนในวาระการประชุมแล้วครับว่าในส่วนของ OPEC เองเลือกที่จะสนับสนุนรัสเซียนั่นเอง โดยที่ไม่เพิ่มกำลังการผลิตแบบที่ถูกร้องขอมานะครับ ก็จะส่งผลให้ระยะสั้นครับ ราคาน้ำมันยังคงมีแนวโน้มในการดีดตัวได้นั่นเอง ทีนี้ในสัปดาห์หน้าเนี่ยขอบเขตการดีดตัวของ WTI จะค่อนข้างจำกัดครับ สืบเนื่องจากว่าในส่วนของ WTI เนี่ยโดนกดดันจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเช่นเดียวกัน และล่าสุดในเชิงเทคนิคเองนะครับ WTI เองเกิดการ overbought ในราคาแล้วนะครับ แม้ว่าจะมีขอบเขตของการ swing up อยู่นะครับ แต่มีโอกาสย่อตัวลงมาก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังพฤติกรรมของการย่อ high ของ WTI ด้วยตามแผนเส้นปะแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของ BTCUSD กันเป็นที่ฮือฮาเลยนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วครับ เราโฟกัสแผนกันที่ราคา 49,000 เนาะ ถ้าราคาไม่ยืนในขอบนี้ดีดเด้งเล่นขาย จนล่าสุดครับเรา take profit กันอย่างต่อเนื่องทั้งสัปดาห์เลยในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จนล่าสุดราคาปิดทะลุเป้าเราไปนะครับ ทะลุ 35,000 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ล่าสุดราคาลงมาทดสอบในโซน 34,500 จนถึง 34,000 ในขอบเขตมุมมองลักษณะนี้ครับ ถามว่าราคาลงจบหรือยัง หลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ว่าโหแม่นมากๆเลยนะครับ บอกให้เข้าขายตั้งแต่โซน 40,000 เนี่ย แล้วตอนนี้ราคาลงมาถึง 34,000 แล้วยังขายอยู่ไหม ยังบอกมุมมองแบบนี้ครับว่าถ้าใครที่ถือ take profit มาตามแผนเนี่ย เรายังคง run profit หรือ let profit run อยู่โดยการเลื่อน stop loss บังทุนกำไรเอาไว้นะครับ ตอนนี้เราบังทุนกำไรอยู่ที่ 34,900 นะครับ เราบังทุนกำไรอยู่ที่ 34,900 ถ้าเลื่อนกลับขึ้นมา เราก็จะมีการ TP หรือ take order take profit ไป แต่ถ้าราคาปรับตัวลดลงต่อครับ หลุดสถานี 34,000 สถานีถัดไปครับ 29,800 หรือบริเวณโซน 30,000 นั่นเอง และถ้าทะลุอีกครับ จะมีนัยสำคัญก่อนการปรับตัวขึ้นรอบใหม่ของ BTCUSD ที่โซน 25,600 นั่นเองนะครับ ทีนี้ต้องมาติดตามกันว่าจะปรับลดลงไปได้รุนแรงแค่ไหนนะครับ ในเบื้องต้นแนะนำให้ Money Management ดีๆ หรือถ้าใครรับความเสี่ยงไม่ได้ แนะนำให้รอราคาปรับฐานยกโลก่อน ในลักษณะของ QM นะครับ มีการยกโลก่อนที่จะเริ่มเบสรอบใหม่ ค่อยเริ่มเข้าสถานะหรือเริ่มช้อนซื้อก็ได้นะครับ การช้อนซื้อโดยที่หาก้นเหวไม่เจอหรือไม่มีแนวโน้มในการจำกัดขอบเขตความเสี่ยง ช้อนอาจจะหักได้ พอร์ตอาจจะแตกได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นไม่ต้องรีบร้อนนะครับ รอดูสถานการณ์กันก่อนไม่เสียหาย การรอให้เป็นถือเป็นการเทรดในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับโอเค เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในส่วนของ BTCUSD ครับ ในสัปดาห์หน้าเรายังคงมุมมองในส่วนของการดีดเด้งเล่นขายอยู่นะครับ จนกว่าจะเจอขอบเขตของการตั้งฐานหรือการปรับฐานหรือการจบรอบการพักฐานรอบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นโดยมุมมองครับ แนะนำว่าให้ติดตามแผนการลงทุนรายวันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดจุดสำคัญในการช้อนซื้อนั่นเองนะครับ กลยุทธ์หลักของ BTC ดีดเด้งเล่นขายครับนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะปิดแผนประจำสัปดาห์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปแผนประจำสัปดาห์กันในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนดีกว่านะครับ ผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกครับ S50 นะครับ ย่อซื้อนะครับ S50 นะครับ ย่อซื้อเนาะย่อยกโลเล่นซื้อนะครับ ในส่วนของ XAU ครับ เราเล่นดีดตัวในช่วงเช้าของวันจันทร์นะครับ เพื่อไปรอดีดเด้งเล่นขายตามกลยุทธ์ในช่วงเที่ยงหรือบ่าย แล้วก็เล่นกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์ก็คือมองภาพหลักยังคงเป็นทิศทางแนวโน้มขาลงสำหรับ XAUusd นั่นเอง WTI เช่นเดียวกันครับนะครับ ยังคงมุมมองตามเส้นปะสีแดงเนาะเล่นซื้อขึ้นไปก่อนแล้วดีดเด้งเล่นขายจากการย่อ high ของราคาในลักษณะของ QM นั่นเองนะครับ และในส่วนของ BTCUSD ครับนะครับ ก็จะเป็นในกลยุทธ์ของการ รอรอนะครับ รอ wait and see นะครับ wait and see คือรอก่อนนะครับ ใครที่ติดสถานะมานะครับ ตามแผนในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ให้ขายไว้ในโซนบริเวณ40,000 และ profit run ไปครับ ยังคงถือสถานะไว้อยู่ ใครที่มือว่างครับ รอช้อนซื้อหลังราคา มีการกลับตัวในเส้นนัยสำคัญบริเวณโซนนะครับ 30,000 และโซน 25,600 ตามลำดับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีจังหวะเข้าซื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งในแผนประจำวันแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเทรดด้วยกันนะครับ ใครที่ต้องการที่จะเทรดด้วยกัน แล้วอยากจะติดตามในหน้าไลฟ์สดนะครับ มีไลฟ์สดทุกวันครับ หน้าเพจสถาบัน Next Level Learning Center นะครับ แล้วก็สามารถติดตามแผนประจำวันและแผนประจำสัปดาห์ได้ครับ ที่หน้าช่องทางเพจ Market Channel ช่องทางธุรกิจนะครับ MC Market Channel ช่องทางธุรกิจที่เป็นน้องแมวแบบนี้เลยนะครับ ก็จะอัปเดตแผนให้ทุกวันในช่วงบ่ายจนถึงไม่เกินบ่ายสองครึ่งนะครับ ก็จะมีแผนประจำวัน แผนประจำสัปดาห์ลงไว้ให้อย่างครบถ้วนเลย แล้วก็อย่าลืมใครที่ต้องการที่จะสัมมนาหรือเรียนสนใจการลงทุนนะครับ แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ไม่ต้องไป take คอร์สทีละ 40,000 50,000 เป็นแสนนะครับ สามารถมาเรียนรู้พื้นฐานการลงทุนได้นะครับ อย่าลืมติดต่อสอบถามข้อความเข้ามาขอลงทะเบียนในวันที่ 29 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ ด่วนนะครับจำนวนจำกัดมีแค่ตอนนี้ที่นั่งเหลือแค่ 20 ที่นั่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาเรียนฟรีนะครับแล้วเริ่มต้นการลงทุนอย่างถูกต้องนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอลงทะเบียนได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้น่าจะครบถ้วนในทุกผลิตภัณฑ์การลงทุนแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในการทำแผนประจำวันแผนประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็บอกต่อข้อมูลข่าวสารดีๆ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ดีๆ แก่นักลงทุนทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี มีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง